ช่วงที่ 2 ของรู้ทันการเมืองไทย อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับทางช่อง 13 สยามไทยรวมไปถึงฝากผลิตภัณฑ์นั่นก็คือน้ำก้านตองเอาไว้ด้วยนะคะ อันนี้จะเป็นกำลังใจอย่างยิ่งยวดให้กับชาว 13 สยามไทยด้วยนะคะ ทีนี้มาที่เรื่องของนิรโทษกรรม ทางคุณเท้งเนี่ยบอกว่าประธานวิปรัฐบาลให้เหตุผลในการที่ไม่ผ่านเนี่ยเพราะเป็นมติพรรคร่วม เกรงใจพรรคร่วม เดี๋ยวมันจะกระทบกับเสถียรภาพ แม้ว่าทางฝ่ายค้านเขาจะบอกว่าเฮ้ยงดออกเสียงก็ได้ มันจะได้มีโอกาสให้ร่างนี้เนี่ยเข้าไปสู่การพิจารณาในกรรมาธิการได้ มุมของทางคุณจตุพรมองยังไงบ้างคะ
คือความเป็นจริงเนี่ย เอาการชุมนุมของบรรดาเยาวชนปี 63 ก่อน พรรคเพื่อไทยก็ เกี่ยวข้องไม่น้อยกว่าพรรคก้าวไกลพรรคประชาชนขนาดนี้ ถึงขนาดตั้งเต็นท์นะครับเราลงพื้นที่ทำข่าวก็คงจะแลเห็นกันว่าเกี่ยวข้อง
อืม
พรรคเพื่อไทยก็พูดในประเด็นแก้ไขมาตรา 112 ไม่ได้ต่างจากพรรคก้าวไกลที่ถูกยุบไป คุณชัยเกษมนี่เป็นทั้งวาจาและลายลักษณ์อักษรกันเสียด้วยซ้ำนะครับและการแสดงออกของบรรดาสสสมาชิกพรรคเพื่อไทย ก็มิได้น้อยกว่าพรรคก้าวไกล
ถูกต้อง
ค่ะ
การหาเสียงเนี่ยนะครับทั้งคุณอุ๊งอิ๊งคุณเศรษฐายืนยันว่าจะมีการแก้ไขมาตรา 112 คุณอิงถึงขนาดว่าจะถ้าเพื่อไทยได้จัดตั้งรัฐบาล
ใช่
จะไปขอความเมตตาจากศาล เพื่อที่จะขอประกันตัวปล่อยตัว 112 ทีนี้เนี่ย จะเห็นลีลาพรรคเพื่อไทยก่อนหน้านี้เนี่ยนะครับในการเสนอนิรโทษกรรมไม่ว่าความเห็นของ ไอ้เจ้าเดีย นะครับ
อืม
หรือ
ขัตติยาสวัสดิผล
ว่าความเห็นคนอื่นๆนั้นเนี่ย เพราะถ้าเพื่อไทยเสนอเองนั้น แน่นอนที่สุดมันก็จะมีเรื่องอื่นๆที่เคยรับปากไว้มาก ก็ใช้เหลี่ยมพอสมควรก็คือไม่เสนอร่างเอง
อืม
นะครับก็ใช้ร่างของรวมไทยสร้างชาติครูไทยหรือกล้าทำปัจจุบัน
ค่ะ
และภูมิใจไทยนะครับในการที่เสนอเข้าไป เพื่อตัวเองบอกว่าตัวเองไม่ได้นำเสนอไง
เออ
ก็อธิบายเป็นช่องที่ไว้แท็กได้
อืม
นะครับและขณะเดียวกันนั้นก็จะอ้างแบบประธานวิปว่าเสียงมันปริ่มน้ำกลัวว่ามันมีปัญหา
อือฮึ
แต่ว่าผมเนี่ยเคยนำเสนอในวง ที่อาจารย์โคทมอริยานัดหมายเนี่ยนะครับแต่ละพรรคการเมืองในแต่ละเหตุการณ์ คุยในวงลับเนี่ย ผมก็เสนออาจารย์ชูศักดิ์ว่าให้ไปศึกษากรณี 66/23 สมัยพลเอกเปรมติณสูลานนท์ที่รับบรมราโชบายจากในหลวงรัชกาลที่ 9 และมอบหมายกับพลเอกชวลิตและคณะไปทำเนี่ย ว่าเขาใช้เวลาในการทำอย่างเงียบโดยที่คนไทยไม่รู้เลยว่าเขาทำเรื่องนี้
อืม
คนไทยมาเห็นนะครับวันที่เข้าร่วมพัฒนาชาติไทย
อืม
นะครับที่คุณภูมิธรรมคุณพรหมินทร์เนี่ย ได้ออกมาเนี่ยนะครับนั่งเฉิดฉายอยู่ในทำเนียบเนี่ย แต่ว่าเนี่ยนะครับในทุกกรณี นะครับในความเห็นผมเนี่ย คือเรื่อง112นั้นต้องยอมรับความเป็นจริง ว่าสังคมก็ไม่สบายใจนะ
ค่ะ
และถ้าพรรคการเมืองเนี่ยนะครับแน่นอนที่สุดยกเว้นพรรคก้าวไกล หรือประชาชนในปัจจุบัน แม้กระทั่งเรื่องภาคประชาชนก็กล้าเสนอ แต่พรรคการเมืองทั่วไปนั้นนะครับแน่นอนที่สุดอย่างที่บอกว่าพอเขาแสดงจุดยืนนั้นใครจะไม่กล้า ส่วนพรรคเพื่อไทยลักกระปิดลักกระเปิดหาเสียงอย่างทำอย่าง นะไอ้นี่คือข้อเท็จจริง ผมเนี่ยนะครับที่เสนออาจารย์ชูศักดิ์วันนั้น เพื่อจะได้เห็นว่าวิธีการแก้ไขปัญหาเนี่ย ตอนสงครามเนี่ยนะครับระหว่างกองทัพปลดแอกกับรัฐบาลเนี่ย ตายฟากละเป็นหมื่นได้นะกว่าจะตั้งแต่เริ่มต้นเสียงปืนแตกที่
อืม
ใช่
บ้านนาบัวเนี่ย
อ่า
นครพนมเนี่ย จนกระทั่ง 66/23 เนี่ย สองฝั่งที่ผมว่าตายไม่ต่ำกว่าหมื่น
แน่นอนครับ
นะครับเพราะว่าปีนึงวัดพระศรีมหานาคก็เป็นพัน
แน่นอน น้องผมยังไม่ตายเลยครับ
ครับ
<laughs> น้องชายแท้ๆเลย
เห็นไหมฝังคนสหายในป่าก็ตาย
อ่าครับ
นะครับฝังตามป่าเขาลำนองไพร นะครับในสมรภูมินั้นคนตายร่วม 20,000 ฝั่งละเป็นหมื่น นะครับตัวเลขอาจจะเหลื่อมกันบ้างอะไรกันบ้าง แต่ถามว่าทำไมเนี่ยยุติกันได้ ในกรณีนี้เนี่ยนะครับแน่นอนที่สุดนั้น ผมก็ไม่ได้เห็นด้วยว่าการแก้ไขปัญหาเนี่ยโดยการใช้เสียงดังเนี่ย หรือใช้ประเด็นทางการเมืองเนี่ย จะไปแก้ไขปัญหาเรื่อง112ได้นะ เพราะผมก็พยายามอธิบาย ว่าขณะที่ผมอยู่ในคุกเนี่ย ในสมัยรัชกาลที่9เนี่ย ถ้าผู้ต้องหาศาลพิพากษาถึงที่สุดนะท่านก็ไม่ไปยุ่งเรื่องศาล ถ้าเป็นคนต่างประเทศเนี่ยพระราชทานอภัยโทษโดยไม่ต้องขอเลยนะ ถ้าล่วงรู้ คนไทยเนี่ยนะครับทำความผิดมาตรา112คือพูดง่ายๆว่าพระราชทานอภัยโทษให้ 100% คือปัญหาว่ากระบวนการอาจจะล่าช้าแต่ว่าส่งไปถึงท่าน
ครับ
เป็นที่รู้กันว่าในหลวงท่าน นะครับพระราชทานอภัยโทษมาโดยตลอด พอถึงรัชเกล้ารัชกาลที่10ไม่ประสงค์จะเอาโทษเลย นะครับความผิดที่เกี่ยวข้องกับพระองค์ท่านในมาตรา112และไม่นะครับไม่มีการดำเนินคดี12ถึง3ปี นะครับตั้งแต่ประถม ทรงราชย์ขึ้นมาเนี่ย คดีที่คาในชั้นพนักงานสอบสวนอัยการ สั่งไม่ฟ้อง 100% อยู่ในศาลเนี่ยนะครับไม่ว่าศาลชั้นไหนต้นอุทธรณ์ฎีกา ยกฟ้อง 100% ที่คำพิพากษาไปแล้ว ก็พระราชทานอภัยโทษตามลำดับ คือความผิดที่เกี่ยวพระองค์ท่านท่านให้อภัยท่านไม่ดำเนินคดีใดๆทั้งสิ้น เรื่องนี้ก็ผ่านพ้นกันไปอย่างผาสุก จนกระทั่งมีเหตุการณ์เรื่องเยาวชนชุมนุมปี 63ซึ่งความผิดพลาดเนี่ยนะครับมันมาจากหน่วยงานของรัฐในขณะนั้นด้วย
อืม
ไม่ว่าจะเป็นกระทรวงศึกษากระทรวงดีกสทช.และรัฐบาลโดยภาพรวม การไม่ทำความนะครับเข้าใจอย่างตั้งต้นกับสงครามที่ควบคุมไม่ได้ นะครับทุกอย่างเต็มไปด้วยความล่าช้า และท้ายที่สุดนั้นตัวเองก็นะครับ ก็เห็นว่ามันเริ่มมีปัญหา พลเอกประยุทธ์ก็จึงมาเล่าเรื่องราวที่ผมเล่าเนี่ย ว่า พระองค์ไม่ประสงค์จะเอาโทษ แต่ว่าพอรัฐบาล รับไม่ไหว ตัดสินใจโดยอำนาจรัฐบาล ไปดำเนินคดีเหมือนเดิมเห็นไหมปัญหามันจึงคาจนถึงปัจจุบัน ทีนี้เนี่ยนะครับถามว่าแล้ววิธีจะแก้อย่างไร แน่นอนที่สุดการตรากฎหมายเนี่ย เราก็เห็นจุดยืนทางการเมืองถ้านักการเมืองหาเสียงเนี่ย นะครับไม่มีใครยอมใครกันหรอก ไม่ว่านี่นะครับซีกที่ต้องการ นิรโทษในประเด็น112ซีกนี่นะครับที่ไม่ต้องการนิรโทษ112ให้ใช้วิธีแบบทางการเมืองเนี่ย มันไม่มีทางสำเร็จเพราะทุกคนต้องการหน้าตา
อืม อืม
นะครับต้องการคะแนนเสียงทางการเมืองแต่ไม่ต้องการผลสำเร็จ ผมยกตัวอย่างว่า สมัยพลเอกเปรมที่เขาสำเร็จคือไม่มีใครได้ยิน
อ๋อทำแบบ
มาได้ยินตอนเดียวคือวันสำเร็จ วันประกาศ
อืม
66/23 นะครับเราก็เพิ่งมีความรู้ว่าสายนำพรรคคอมมิวนิสต์อยู่ในเมืองทั้งนั้นนะ และเจรจาทีละคนจนกระทั่งเขาตกผลึกแล้วไว้เนื้อเชื่อใจจึงไปเจรจาต่อกับสหายที่อยู่ณฐานที่มั่น
อืม
ไอ้พวกพรรคคอมมิวนิสต์ที่อยู่ฐานที่มั่นถ้าไม่ไว้วางใจเนี่ย เอาความลับเดี๋ยวทหารมาถล่ม
เออ
และขณะเดียวกันเนี่ยนะครับถ้าทางนี้เนี่ยนะครับทางทหารไปเจรจาพลเอกชวลิตถ้าเนี่ยครับไม่ไว้วางใจก็พวกนี้จับเชือดคอเมื่อไหร่ก็ได้
เออ
เห็นไหมความไว้วางใจมันจึงเป็นเรื่องใหญ่ ทำอย่างเงียบไม่มีใครได้ยินไม่ปรากฏเป็นข่าว รู้อีกทีก็คือความสำเร็จ เพราะนี่ครับอะไรก็ตามที่ไปเล่นกับกล้อง ของกองทัพสื่อเนี่ยกับนักการเมืองคือการหาเสียงนะ
อืม
เพราะฉะนั้นต่างคนต่างดำรงตนความมุ่งหมาย นะครับและถามว่าจะแก้ไขอย่างไรความเป็นจริงนั้นเนี่ย ถ้าได้เดินตามแนวทาง นะครับที่ ประเทศไทยเคยประสบความสำเร็จคือ 66/23 เนี่ย วันนี้จะไม่มีเหตุนี้นะ แต่ว่าเพื่อไม่ได้เดินแนวทางนี้ การนิรโทษเนี่ยนะครับแน่นอนที่ให้กับคนเฉพาะกลุ่ม
อืม
และในแต่ละกลุ่มก็เฉพาะเรื่องนะ
หมายถึง
ไม่ใช่ทุกเรื่องในแต่ละเหตุการณ์ด้วย
อ่า
นะครับ
ที่ผ่านร่างนี้กันไปใช่ไหมคะ
ทุกยังมีปัญหาเยอะ
อืม
และขณะเดียวกันนั้นเนี่ยพวกแก่ๆได้หมดแล้วทิ้งเด็กเอาไว้
เออ
อันนี้เรื่องใหญ่เอาละ เด็กมีเรื่อง112สังคมไม่สบายใจนี่ผมเข้าใจ นะครับผมก็เสนอว่าอย่างนี้สิ ทำไมไม่ใช้ช่องทาง นะครับ เช่น นะครับรัฐบาลและทุกพรรคการเมืองร่วมเป็นเจ้าภาพ นะครับทำเรื่องขอพระราชทานอภัยโทษ และตราเนี่ยนะครับจะโดยเป็นหลังจากนั้นก็ตราเป็นคำสั่งเป็นพระราชกำหนดอะไรก็ได้ว่าถ้ากระทำความผิด ในเรื่องที่เกี่ยวข้องกับ1-2อีกนั้นทุกคดีจะกลับมาเหมือนเดิม คือหมายความว่าให้โอกาสหนึ่งครั้ง
ซึ่งจริงๆประเด็นนี้สามารถเอาไปอยู่
ความจริงมันอยู่ได้แต่อย่างที่บอกไงว่า
ตรงนี้ก็ได้ อืม
ก็มีการตั้งท่าไง แต่เมื่อมีการตั้งท่ากันแบบนี้เนี่ยนะครับ คือผมเองก็เห็นว่าสังคมไม่สบายใจจริง แต่ว่าเราต้องยอมรับ ว่าแก่ๆได้นิรโทษกันหมด และทิ้งเด็กเอาไว้มันได้อะ ทีนี้เอาแต่ละคนว่าเด็กมันมีปัญหาเรื่องสถาบัน ผมนี่เตือนตั้งปี63เนี่ยนะ ปี63นี่ทัวร์มาลงผมนี่เป็นหลักนะ เพราะว่าเขาคิดว่าผมจะเป็นต้องเห็นด้วยกับเขาอะ
อ่า
แต่ว่าผมเห็นต่างไงผมบอกว่าเอาการแก้ไขรัฐธรรมนูญเห็นด้วย การขับไล่พลเอกประยุทธ์เห็นด้วยแต่เรื่องปฏิรูปสถาบันพระมหากษัตริย์ผมไม่เห็นด้วย
อ่า
และเตือนว่าอย่าได้ไปทำ เพราะว่าหลังจากนั้นเนี่ย คุณจะรู้ว่าเวลาคุณที่เกิดเรื่อง และผมก็เล่าตัวอย่างของผมให้ฟัง ปรากฏว่าทัวร์เนี่ยมาจากตั้งแต่ซีก นะครับพรรคเพื่อไทยคนรุ่นใหม่คนเสื้อแดงสารพัด สลมอยู่คนเดียวผมจึงไม่ได้ไปเลย
อ่า
นะครับเพราะว่าผมเองก็เห็นว่าวันข้างหน้าพวกนี้จะโดนเรื่อง
อ่า
อ่า
พอนี่นะครับพอวันที่เขาโดนเรื่องเนี่ย โทษของอานนท์นำพาเนี่ย
มา
นะครับไม่รู้ว่าอายุที่มีอยู่ติดคุกพอไหมการนับโทษต่อ
อ่า
นะครับหลายคนก็ตามแม้กระทั่งพวกที่หลบหนีออกนอกประเทศครอบครัวที่อยู่ในไทยก็ไม่ใช่สบายนะ
อืม
บางคนพ่อแม่ก็ลำบากอ่ะ
อืม
และต้องพลัดพรากไอ้ที่ติดคุกเนี่ยนะครับลูกก็ยังเล็กก็พลัดพราก
บางคนก็ตายอย่างน้องบุ้งอะนะคะอืม
หรือแม้กระทั่งต้องเสียชีวิตแบบเจ้าบุ้งอ่ะนะครับทั้งที่พ่อเขาเนี่ยกับผมเนี่ยพ่อเขาถูกยิงในเหตุการณ์พฤษภานะ ปี2535แล้วก็ปัจจุบันก็เป็นผู้พิพากษาในศาลอุทธรณ์ คือเราเนี่ยนะครับเดินมาถึงจุดนี้เนี่ย เพื่อเนี่ยครับเรื่อง112เรื่องเกี่ยวสถาบันพระมหากษัตริย์ นะครับ ต่อไปนี้เนี่ยนะครับจะไม่มีใครไปวิพากษ์วิจารณ์แล้ว นั่นก็คือว่า นะครับการจะยื่น นะครับขอพระราชทานอภัยโทษเพราะนักการเมืองไม่กล้าทำเนี่ย
อืม
แต่ว่านี่ครับต้องมีคณะที่ว่า ต้องมานั่งคุยกันและกำหนดเงื่อนไข ถ้าทำอีกทุกเรื่องกลับมาฐานะเดิม และวันนั้นสังคม จะตราหน้าเลยนะว่าทำอีกเนี่ยนะครับถ้าลงทันอย่างถึงที่สุด นะครับจะไปตายที่ไหนคนไม่แคร์แล้วนะคนไม่เห็นใจแล้วนะ ทีนี้เนี่ยครับถ้าทำอย่างนั้นได้เห็นไหม มันก็ไม่มีเรื่องคาเพราะถ้าคานั้นเนี่ยนะครับท้ายที่สุดก็ถูกอธิบายและจะไปกระทบต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ นะครับเพราะว่า โทษที่ให้ในคดีหนักๆทั้งนั้นนะก่อการร้ายนี่คือโทษประหารชีวิตนะกบฏประหารชีวิตนะ
อืม
ถ้าคุณตามนับโทษเนี่ยนะครับ มันอ้างเรื่องโทษไม่ได้แต่ว่าเอาละเราเข้าใจ เราเป็นคนเตือนเขาเราทะเลาะกับไอ้คนทั้งบางกันมาเนี่ย ในเรื่องนี้นะครับเรื่องปฏิรูปสถาบันพระมหากษัตริย์ผมนี่สวนกับพวกนี้โครมโครมโครมกันเลยนะ
อืม
ตอนปี63ซึ่ง นะครับทุกคนในเวลานั้นนักเคลื่อนไหวนี่ต้องฉอเลาะประจบเด็ก
เออใช่ใช่ใช่จำได้
ดันหลังกันหมด
นะครับยุเด็ก
จำได้จำได้ใช่
ให้ท้ายเด็ก
เออ
แต่ผมได้ตรงกันข้าม
อืม
นะครับทัวร์ก็มาลงผม แต่ว่าวันเวลาผมก็บอกว่าเราเนี่ยการแสดงออกมันต้องมาพร้อมกับความรับผิดชอบ วันนี้เนี่ยนะครับผมก็มองเห็นว่าเนี่ย นะครับฝ่ายค้านก็ต้องทำต้องเข้าใจว่าคุณเนี่ยเรื่องนี้ต้องเอาหน้าให้น้อย
อืม
ฝ่ายรัฐบาลเนี่ยนะครับคุณก็ต้องเอาหน้าน้อยความจริงไม่ต้องการเอาหน้าเลย
เออ
และก็ร่วมกันหาทางออกคือถ้าเอาหน้าด้วยเนี่ยเอาความสำเร็จด้วยมันไม่ได้
ใช่ใช่ใช่
ในเรื่องที่มันมีความอ่อนไหวมีความละเอียดอ่อนแบบนี้
อืมอืม
ก็วันนี้ก็ยังมีการมาเอาหน้าอยู่เหมือนกันนะคะจนทางคุณยิ่งชีพต้องบอกว่าเอ้ยคุณไปดูบัญชีแนบท้ายก่อนอย่างไอ้พวกประทัดระเบิดอะไรแบบนี้ไม่ได้รวมอยู่ในร่างนี้ที่จะได้อานิสงส์ไปด้วยแต่ปรากฏว่าเพื่อไทยก็เอามาเหมารวมไปหมดเลย
คืออย่างไงก็ตามนะครับ คือผมก็ยังมองเห็นว่า ผมยังไม่คิดว่าจะสำเร็จนะเนี่ย
อืม
อ๋อแม้ว่าผ่านวาระหนึ่งแล้วใช่ไหมคะ
โอ้ตอนสุดซอย3 วาระ
เออ
อืม
เออ
เพราะนะครับ มันคือการนิรโทษต้องไม่สร้างปัญหาเพิ่ม
อ่าอ่า
และเนี่ยครับในแต่ละเรื่องมันมีปัญหา
อืม
แต่ว่าวิธีการแก้ไขเนี่ย และการล็อกเลย คือผมนี่เคยสมัยเป็นผู้แทนผมเคยอภิปรายแบบ ความแข็งแรงของสถาบันพระมหากษัตริย์ ไม่ใช่ว่าไปจับคดี112มากนะแต่ว่าต้องไม่มี
อืม เออต้องไม่มีถูกต้อง
ต้องไม่มีนี่คือความยิ่งใหญ่นะขณะนี้ผมเชื่อว่าคนเหล่านี้เนี่ยเข็ดหลาบกันแล้ว
อืม
และไม่กล้ากันอีกหรอก
อืม
นะครับแล้วก็ให้ครั้งเดียวนะ และครั้งต่อไปไม่ให้อีกแล้วแล้วประกาศเลย ผมว่าถ้าเป็นอย่างนั้นเนี่ยนะครับผมว่าสังคมก็พอให้อภัยกันได้
อืม
นะครับเพราะว่าอย่างไรก็ตามนั้นเนี่ย เราจะอารมณ์ความรู้สึกผมเข้าใจ นะครับพี่น้องที่มีความแตกแยกอะไรกันมากมายแต่สังคมมันต้องพาไปได้กันทุกทาง และที่สำคัญที่สุดมันจะไม่มีเรื่องเหล่านั้นเกิดขึ้นมาอีก
อืม
และก็เป็นสิ่งที่ดีเป็นสิ่งที่ประเสริฐสุด
อืม
อืม
กับสถาบันพระมหากษัตริย์ที่คนไทยเนี่ยนะครับต้องมีหน้าที่ในการปกป้องสถาบัน ผมว่าถ้าเราได้แก้ไขปัญหารอบนี้ นะครับด้วยความเข้าใจที่ดีเนี่ย หลังจากนั้นความแข็งแรงก็จะบังเกิด
อืม
มันจะไม่มีเรื่องเหล่านี้ที่ค้างคาเนี่ยท้ายสุดใครเดือดร้อนออก
อืม
อืม เห็นบางท่านบอกว่าการนิรโทษกรรมการเมืองโดยไม่รวมนักโทษ112เนี่ยจะนำไปสู่การนิรโทษกรรมนักโทษ112ในที่สุดและในเวลาอีกไม่นานด้วยคุณ
ไม่มีแล้วระหว่างนั้นไปมีเรื่องทำไม
เออใช่ใช่ใช่
คือมันไม่ใช่ไอ้นี่ว่าลุงแก่แก่แล้วขอลุงก่อนหรือเมื่อไหร่
เออ เออ
ไอ้นั่นมันเรื่องสีกากอบ
เออ
คือมันปัญหาว่าจะไปสร้างปัญหาทำไมแต่ว่าถ้าเรื่องนี้มันคุยกันได้ก็คุยแบบไม่เป็นข่าวไม่มีใครได้ไม่มีใครเสียเป็นเรื่องวาระเรื่องชาติบ้านเมืองผมอยากให้คิด
อืม
นะครับ คือถ้าเอาสะใจนะครับแน่นอนที่สุดก็ เป็นไงเป็นการต่อต้านร่วมด้วยซึ่งมันก็ไม่มีประโยชน์เหมือนตอนเด็กชุมนุมอ่ะ
อืม
ผมก็ไปยืนขวางอยู่งั้น
เออ
ก็ถูกถล่ม
อืม
นะครับกันในเรื่องนี้แต่ว่าวันนี้เราต้องคิดในมิติว่าเราจะรักษาชาติบ้านเมืองในสภาพประเทศ
อืม
เป็นอย่างนี้แล้วเรื่องนี้เนี่ย คือต้องแสดงเจตนาต้องยอมรับเงื่อนไขนะไม่ใช่ว่ายกให้เลยไม่ใช่
อืม
ในกรณีต้องมีเงื่อนไข นะครับต้องเป็นข้อตกลงเหมือนการทำสัญญา ผิดก็เมื่อไหร่ก็เมื่อนั้นนะครับถ้าเช่นว่ามีโทษ30 ปี พอผิดเงื่อนไขก็กลับมา30 ปี คือมันต้องหาวิธีการอย่างนั้น
ใช่
นะครับเพื่อไม่ให้นะครับมีการกระทำที่ระคายเคืองต่อเบื้องพระยุคลบาท
อืม
ผมว่าถ้าเราคิดนะครับคือเราต้องเอาตัวตัวเองนะครับคืออย่าเอาหน้าเอาความรู้สึกใดๆทั้งสิ้นเหมือนวันนั้นถ้าผมไปยุเด็กเหมือนกับพวกนี้หลายคน
อ่า
เด็กก็จะชื่นชมผม
อ่า
ซึ่งเขาก็ต้องชื่นชม
อ่าแน่นอน
แต่ผมไปยืนขวางเขาอะเขาก็ถล่มผมเนี่ยไอ้พวกนี้ก็ถล่มด้วยเพราะต้องการเอาหน้ากับเด็ก
อ่า เออ เออ เออ
แล้วเวลาเด็กมีเรื่องมันทิ้งก่อนเพื่อน
เออไปก่อนเลยพี่เอ
ไปก่อน bye bye
อใช่
พรรคเพื่อไทยนะตัวดีที่สุด
เออ
อืมเพราะฉะนั้นเนี่ย ที่บางส่วนก็มองว่าอาจจะพอไปคุยในกรรมาธิการได้เนี่ยก็คือไม่ได้แหละอยู่แล้วใช่ไหมคะ
คือผมไม่แน่ใจว่าเนี่ยนะครับว่าบทเรียนอะไรต่างๆนั้นเนี่ย คือณขณะนี้ นะครับถ้ามันไปได้ มันก็ไปแต่ว่าต้องมีมาตรการในการบังคับ
อืม อืม
นะครับก็ฆ่ากันตายเป็นหมื่นยังให้กันได้
เออ
เอานี่ดีกว่าไม่มีอะไรหนักกว่าการฆ่าระหว่างกองทัพของคุณภูมิธรรมคุณหมอพรหมินทร์แล้ว
เออใช่ใช่
กับรัฐบาลไทยประเทศนี้ยังให้โอกาสคุณภูมิธรรมมานั่งรัฐมนตรีกระทรวงกลาโหมนะ
ใช่ เออ
เวลาไปตรวจถ้าไปตรวจราชการ ทหารก็ต้องรายงานยุทธภูมินี้
เออ
ต่อสู้กับผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์ทหารตายกี่คน
เออ
พลีชีพกี่คนฝั่งคอมมิวนิสต์ตายกี่คนคุณภูมิธรรมไปนั่งฟังยังไง
เออ
คุณภูมิธรรมอยู่ฝั่งคอมมิวนิสต์
เออ
กองทัพไทยยังให้โอกาสคุณภูมิธรรมได้เลย
เออ
แล้ววันนี้ทำยังไงอ่ะ ทีนี้เนี่ยนะครับเราก็ชวนว่าการแก้ไขปัญหาเนี่ย
อืม
และจะเป็นผลดีกับสถาบันพระมหากษัตริย์ ส่วนนักการเมืองก็เนี่ยนะครับคุณก็เลิกเอาหน้าเสีย แล้วเอาความจริง มันจะแก้ไขปัญหากันได้แต่ว่าเนี่ยเอาหน้าด้วยเอาความสำเร็จด้วยไม่มีทาง ได้หาเสียงด้วยความสำเร็จด้วยไม่มีทางเรื่องนี้นะครับต้องทำกันเจรจากันเอาว่าหาทางออกร่วมกัน
อืม
คือมันจะมีอะไรน่าภาคภูมิใจแก่ๆรอดแล้วก็ทิ้งเด็กเอาไว้
อืม
มันใช้ไม่ได้เรื่องแบบนี้ในความเห็นผมนะแต่ว่ากรณีของเด็กมันมีปัญหาจริง
ใช่ครับ อ่า
นี่ก็ยอมรับไม่สบายใจสังคมไม่สบายใจ แต่ว่าเอาละ นะครับล็อกเลยแล้วมันก็เหมือนกฎหมายปิดปากโดยปริยายผิดอีกก็จบ
เพราะฉะนั้นที่มีบางส่วนมองว่า นิรโทษกรรมเป้าหมายคืออะไร ถ้าเพื่อความปรองดองก็ควรที่จะต้องได้ทุกฝ่ายทุกกลุ่ม
อืม
แต่ถ้าไม่ได้ทุกฝ่ายทุกกลุ่มเนี่ยอย่ามีเลยจะดีกว่า ก็อย่างที่คุณจตุพรบอกว่าในท้ายที่สุดเผลอๆเนี่ย
อืม
ถ้ามีกันอยู่แบบไม่กี่กลุ่มแบบนี้ก็อาจจะไม่สำเร็จ
มี คือในแต่ละเคสในแต่ละการชุมนุมเนี่ยนะไม่ใช่ได้อะไรกันครบนั่นนะ
เออใช่ใช่
ก็ไม่ได้ครบอีกต่างหาก
คือเขียนอะไรเลอะเทอะกันพอสมควรนะในต้องไปคือแต่ปัญหาหลักนะไอ้เรื่องอื่นเรื่องเล็กอะ แต่ว่าไอ้เรื่องที่ว่า มันต้องไปสร้างความขัดแย้งใหม่
นี่คือ
ไอ้ที่ขัดแย้งปัจจุบันนี้ก็เหนื่อยอยู่แล้วนะ
เพราะฉะนั้นก็อยากให้การร่างนิรโทษกรรมเนี่ยมันนำไปสู่ความปรองดองอย่างแท้จริงนะคะ
ครับ
ก็หวังว่าจะลองนำโมเดลที่ทางคุณจตุพรพูดเนี่ยไปพูดคุยกันต่อนะคะ แต่ต้องเป็นลับนะ เพราะว่าถ้าไม่ลับเมื่อไหร่เนี่ย
พอสัมภาษณ์กล้องเนี่ยโอโชว์เลยทีนี้
รู้เรื่องเลยทีนี้
ใช่ ใช่
<laughs> ชัดเจนวันนี้ต้องขอกราบขอบพระคุณคุณจตุพรพรหมพันธุ์นะ
ครับ
ขอบพระคุณ
คะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
นะครับขอบคุณครับ
พักครู่เดียวค่ะ ช่วงหน้าเรื่องชั้น 14 เป็นยังไงต้องไปคุยกับท่านนี้เลยนะคะ ท่านสมชายแสวงการได้ไปฟังไต่สวนกับเขาด้วย เดี๋ยวมาเล่าให้ฟังในช่วงหน้า พักครู่เดียวเดี๋ยวมาค่ะ